สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาข้ามาดูกิจวัตรประจำวันนะคะของชีวิตชาวสวนยางนะคะ ตื่นเช้ามาก็เก็บยางกันเลยค่ะพอหลังจากที่สามีตัดยางเสร็จแล้วก็มาเก็บยางกันเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าแรกเหมือนเดิมค่ะหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ น้ำยางวันนี้ก็รู้สึกว่าจะออกมาเป็นพิเศษนะคะนี่ค่ะ
ก็โรยวันแม่
ก็วันนี้ออกอยู่ประมาณ ซอบกว่าค่ะ ซอบครึ่งนะคะ หลังจากที่ว่าเราเก็บยางเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปตัดยางทำขี้ในหลังบ้านนะคะ เพราะว่าอีกส่วนนี้คือตัดยางทำขี้นี่ไว้ เก็บทีเดียวสัก4-5เช้านะคะไว้เป็นโคนนะคะ นี่ก็เราก็มาตัดยางทำขี้ที่หลังบ้านเลยค่ะยางนี่ก็เป็นยางโอนนะคะ เราต้องตัดโค้งๆสักนิดค่ะเพื่อที่จะไม่ให้มันถึงโดกนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางโอนอยู่เลยนะคะในนี่วิธีการตัดยางนะคะ
เดี๋ยวตัดต้นเมฆเลยเดี๋ยว
เอามาให้ดูนะคะ เป็นแชร์วิธีการตัดยางให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่
บายบายนะ ก็ดีถือว่านั้น
หลังจากที่ว่าเราตัดยางเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะต้องไปเฝ้างัวกันต่อค่ะงัวที่เลี้ยงไว้ก็ประมาณ14ตัวนะคะ ที่ว่าทองยกได้จะเกิดก็มีอยู่ประมาณ5-6ตัวค่ะ นี่ค่ะ เราต้องเฝ้างัวตรงนี้เสร็จก่อนนะคะ ให้มันกินหญ้าให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยมาปล่อยไว้เย็นอีกทีนึงค่ะพอเราปล่อยงัวตรงนี้เสร็จแล้วพาไปรับไปแล้วนี่คือว่าเสร็จภารกิจช่วงเช้าเลยนะคะ สามารถไปพักผ่อนได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนค่ะ